สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ตั้งเอาไว้คือ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะคะราคาจบประมูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งต้องบอกว่าไอ้คลื่น สองพันหนึ่ง เนี่ยนะคะในอดีต เอ ไอ เอส เคยเช่า เอ็น ที อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เท่ากับว่าเงินที่จะเข้าแผ่นดินเนี่ยนะคะเงินที่จะเข้าควรจะมาทำเป็นผลประโยชน์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะหายไปถึง เจ็ดพัน ล้านบาท เจ็ดพัน ล้านบาทนี้นะคะที่ท่านประหยัดให้กับค่ายมือถือแล้วก็คลื่น สอง เอ่อ สองพันสามร้อย นะคะที่ตั้งราคาเริ่มต้นประมูลอยู่ที่ สองพันหกร้อย ล้านบาทโดยประมาณสุดท้ายไปจบอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ โดยในอดีตเนี่ย ดี แท็ก เคยเช่าคลื่นนี้นะคะ สองพันสามร้อย เนี่ยกับ เอ็น ที เอาไว้ที่ เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท อันนี้คือเหมือนกับเงินแผ่นดินเนี่ยก็หายไปนะคะ หลักหลักครึ่งหมื่นล้าน